สวัสดีครับคนดูช่องหอยหลอดและนี่ก็คือ โดหอยหลอดวันนี้คือแบบเราว่างๆเราก็เลยอยากจะมาเที่ยวที่สวนสัตว์หน่อยอะมาดูเพื่อนเราเพื่อนลิงของเราว่าสบายดีไหม เราจะมาเยี่ยมญาติเรา แต่ว่า คือพอดีมันก็ว่างๆนะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยคิดว่าอยากจะมาจีบสาวจีบสาวโชว์น้องๆนะ ว่าการจีบสาวเนี่ยมันยากหรือว่ามันง่ายแค่ไหนเผื่อไม่มีใครรู้นะ ลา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  โอ้อยู่คนเดียวมันเหงาเหลือเกิน เดี๋ยวเราต้องไปหาสาวสักคนละ ว่าจะมีใครไหมนะที่แบบ จะมาหลงกลเราบ้างอะ เฮ้ยนั่นไง เจอคนหนึ่งแล้วอะไปเร็วทุกคน เดี๋ยวมาลองคุยกับน้องเขานะครับ ว่าเขาเนี่ยมาคนเดียวหรือเปล่า น้องครับน้องครับ น้องครับ น้องครับ ทำอะไรอยู่ครับ
ดูม้าค่ะ
เห็นน้องแล้วพี่อยากซื้อโล่ให้เลยครับ
โรคอะไรคะ
โล่นะจะเด็กงักรักนะจะเด็กโง่อ่ะ ว้าว น้องมีแฟนนะครับ
ยังค่ะ
เฮ้ย แล้ว
โสดค่ะโสดมากเลย
อย่างพี่นี่พอได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวมาคนเดียวเหรอครับน้อง
มาคนเดียวค่ะ
ถ้าไม่รังเกียจพี่ขอไปด้วยได้ไหมครับ
ไปดีคะ
พอดีพี่ก็มาคนเดียวเหมือนกันครับ
ไปค่ะ
เฮ้ย ง่ายไปเปล่าเนี่ย หรือว่าเราหล่อครับทำไมมันง่ายจังเลยอะครับ งั้นเดี๋ยวเราไป เดินเที่ยวกันวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่พาเที่ยวนะครับ
ไปกัน
ที่สวนสัตว์ลพบุรี นี่ข้างหลังมีม้าด้วย แหม ม้าน้อยกำลังกิน หญ้ากินอะไรกันอยู่ ไป น้องๆไปไหนอะ ไปไหนครับ
นี่เรามาดู ลิงกันนะคะ
ว้าวพี่เจอญาติแล้วน้อง
เอ้ยหน้าเหมือนพี่เลยอะคนเนี้ย
พี่เจอญาติแล้วนี่ญาติพี่ นอนไงท้อง <laughs> นอนเปื่อยอยู่ข้างในอยู่ โอ้โหนอนแบบว่าคือชีวิตนี้แบบไม่เอาอะไรแล้วอะ เราไปจีบสาวมาแล้วครับที่ทิฟฟานี่วันนี้ทิฟฟานี่จะมาดูเจ้าจ๋อกับเราด้วยจอเหงาไหมมันฉลาดมากตัวนี้ มันเอาขามันเกี่ยว ฉลาดนี่หว่า
มันฉลาดทุกตัวเลย
ฉลาด งับ ตัวเล็กเราต้องให้ตัวเล็กนะตัวใหญ่มันอิ่มแล้ว
อืม น่ารักจังเลยอ่ะ
ให้ตัวเล็กๆเนาะ อย่างงับมือนะ
ถ้างับมือต้องพาไปโรงพยาบาลอีก พิษสุนัขบ้าอีก
กิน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 เอ้ยล่วง
โอ้โห
เฮ้ยทำไมตัวนั้นมันซึมอยู่ตัวเดียววะ ตัวข้างหลังอะ เนี่ยมันซึมอยู่เนี่ย เป็นไรอะ เป็นไร
มันอยู่ใช่ไหมลูก ดูหน้าตามันสิ
เฮ้ยมันป่วยปะวะ เฮ้ยมันป่วยเปล่า
อาจจะ เป็นโควิดอยู่
เฮ้ย เนี่ยมันงับยากจังวะ เอาให้ตัวนี้ดิ
ไม่หว่ามันอย่าไปยุ่งกับมันมันไม่สบาย
เฮ้ยมันป่วยวะ
เป็นฝีดาษลิงเปล่าวะเนี่ย
ฟีด้ากระต่ายเนี่ย
ฝีดาษก็
เพื่อเป็นการให้แบบ ธรรมดาโลกไม่จำเราก็จะ ให้
เอ้ยอยากกินพัน เล่นน่ะอย่าเล่น มันกัดขึ้นมานะขี้เกียจพาไปโรงพยาบาลอีก
นี่เป็นหมูซอมบี้ ตอนนี้ฝีบาดลิงกำลังระบาดแต่ว่าตอนนี้เป็นฝีดาษหมู
ตายแล้ว
หมูที่ได้กลายร่างแล้วจะมีสภาพเป็นอย่างนี้ จะมีความอดอยากแล้วก็หิวโหยมากกว่าหมูปกติ ทิฟฟานี่ น้องสาวเมื่อไหร่น้องจะให้เนี่ย
อะไร
มันจะแทบจะกระโดดออกมาจากข้างนอก หมูตะกะ
เอ้า แบ่งกัน โอ้ยอย่า
หมูซอมบี้
เอ้า อ้าปากสิ
เฮ้ยกินแล้วหมูกินนมแล้ว
โอ้โอ้อย่าแย่งกัน
หมูกินนมแล้ว
ตัวนี้ยังไม่ได้กินตัวนี้ยังไม่ได้กิน โอเค
โอ้โหเฮ้ยฮันจะหมดแล้วแบ่งตัวอื่นมั้ง
กินเลย ฮะ
จะหมดแล้วแบ่งตัวอื่นมั้ง
ให้3 ตัวแล้วเนี่ย
ทีละจึ๊บสองจึ๊บจะเอาหมูให้หมูกิน แล้วหมูจะกินไหม
อ่ะไปเลย
กิน หมูซอมบี้
กะยิงไม่ใช่กะเลย
ไปแล้วนะหมูซอมบี้ ไปแล้วนะ ว่าไงลูก อร่อยไหม กินโชว์สิ กินโชว์ดิ โอ้โหเสียงกรุบกรอบกรุบกรอบเลย กรุบกรอบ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  กรุบกรอบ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  กรุบกรอบ และข้างๆ เป็นฝั่ง ของแพะ
ควายด้วย
อุ้ย ข้างหลังมีควายด้วย
เอามาใส่รวมกันอย่างนี้เหรอ กินหญ้าเก็บประเภทเดียวกันไปเลย
นี่แพะแพะ
อันอย่าเข้าไป
แบะ แบะเป็นไงแบะอันนี้แบะดำ
ว้ายแบะดำ
แบะดำแบะตากแดด ชื่อของแพะนะครับแคปรา แองการัส
และ อ่านว่า
เฮ้ยกิน
คาฟาร่า
เฮ้ยอันนี้แบบมีเข่าด้วยอ่ะ และสวยด้วยตัวนี้ตัวน้ำตาลไปไหนลูกอ้าว ไปซะละ เปลี่ยนเลยของใส่เขิน
อันนี้นะคะ บรรยากาศให้นั่งเล่นเนาะ แล้วก็จะมี น้ำตก เล็กๆน่ารักตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็มีหุ่นลิงสองตัว เฮ้ย โอ้โห เหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนลิงเลย <laughs> ไม่ต้องทำก็เหมือน เข้ามันก็แพงหรอก
ทิฟฟานี่ สิ่งที่เห็นข้างหน้านั่นคืออะไรครับ ทิฟฟานี่
สิ่งที่เห็นข้างหน้าคือ พ่อไก่ทอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งเฉลยสิทิฟฟานี่เขาก็รู้กันหมดแล้วสิ
โอ้
น้องๆครับ
ถ้าเกิดหล่นลงไปนะ
ภาพที่เห็นตรงหน้า
เขาอ้าปากเตรียมรอเลยอะ
ตึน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  มีตัวอื่นอีกวะแถวเนี้ย มีปะวะกลัววะ
มีนะเต็มเลยไอ้สัส
ไม่ถึงตรงรั้วอะไรมีปะ มีไหมครับทิฟฟานี่
อย่างเงี้ย
โอ้น้องๆครับ ภาพที่เห็นตรงหน้านี้เป็น alligator ที่ยาวประมาณ20 เมตรนะฮะ ถ้าน้องหลุดเข้าไปข้างในเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะ ตายอย่างเดียว ตายอย่างเขียด ดู พี่แกนอนอาบแดดอยู่อย่างมีความสุข บอกเลยว่า กูคนหนึ่ง ไม่เข้าไปข้างในแน่นอนนะฮะ ภาพซูมก่อน เฮีย ยังโหด นู่นตรงนู้นก็มี ในน้ำก็มี แล้วก็มีฝั่งนู้นด้วยน่ะ เห็นไหมซูมให้ดู นอนอยู่แต่ตัวนั้นไม่อ้าปากนะ ที่ถ้ามันหลุดเข้าไปในนะไม่ต้องพูดถึงเลยนะไม่ต้องสืบเลยนะ โรงพยาบาลไม่ต้องวัดไม่ต้องนะเข้าไปอยู่ในท้องมันได้เลย meerkat meerkat น่ารักดุกดิก meerkat ดุกดิกดุกดิกเมียวเมียวเมียว meerkat นะเขาเรียก meerkat นะ meerkat นะ โอ้โหน่ารักดุกดิกจริงๆนะ ดุกดิกดุกดิกเนี่ยหาดูยากนะเนี่ยเมื่อกี้มันอยู่โผล่ในรูนะโห มันเข้ามาแล้วมันอยากเล่นกล้องอ่ะ ดูดิมันเข้ามาด้วย มีงูป่ะวะ เมียแคท ดุกดิกว่าไงลูกเมียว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  หรือมันจะกลับรูไหม มันจะกลับรูแล้วมันจะกลับไหม ที่เมียแคทหายก็เพราะว่าจระเข้คาบไปแดกแล้ว กงอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> หลอน เฮียแม่งนอนอาบแดดมีความสุขเหลือเกิน
อันนี้นะคะ เป็นลิงสายพันธุ์ใหม่นะคะ สายพันธุ์ลพบุรีนะคะ เฮ้ยงู เฮ้ยระวัง เฮ้ยสกปรก ตกลงเป็นลิงหรือเป็นชะนี ฮะ
เอาอาหารหน่อยครับหิว
พูดภาษาคนได้ด้วยเหรอ
ลิงสายพันธุ์ใหม่ครับ ลิงสายพันธุ์ใหม่
ชนิดนี้นะครับเป็นงูที่
โอ้ my god
ไม่มีพิษที่มีขนาดใหญ่และอันตรายนะครับ ชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเหลือมนะครับ งูชนิดนี้ครับบริการอยู่สองอย่างนะครับ คืองูเหลือมกับงูหลามนะครับ ถ้าเป็นงูหลามนะครับรูปร่างของเขาจะอ้วนสั้นหัวจะเล็กลายก็จะคล้ายกันมาก ถ้าเราเข้าใกล้หรือศัตรูใกล้ทำจับปุ่มมันปล่อยลงรถถ้านำมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆจะเชื่องนะครับ ถ้าเป็นงูหลาม แต่ถ้าเป็นงูเหลือมครับรูปร่างของเขาเป็นเรียวยาวหัวโตจะออกสีเหลืองนะครับ มีนิสัยดุร้ายนะครับฉกกัดรุนแรงเขาจะสังหารเหยื่อเป็นการฉกกัดและขดรัดนะครับของชนิดนี้ ถ้าเราจับไม่ถูกวิธี เขาสามารถทำอันตรายได้ภายใน 5-10 นาทีเท่านั้นนะเสียชีวิตทันที การไปจับงูชนิดนี้ครับไปต้องสองคนขึ้นไป อย่าไปจับมือเปล่าและอย่าไปจับคนเดียวด้วยเด็ดขาดถ้าเราจับมือเปล่านะครับจะอันตรายมากนะครับ ถ้ายิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับเขาจะรัดเราเร็วเท่านั้นครับแล้วเขาจะรู้เลยว่าจุดบอดของเราอยู่ไหนครับเขาจะขึ้นหาหลอดลมเราทันทีเห็นไหมครับนี่ขนาดยังไม่ถึง1 นาทีนะครับแต่ถ้าอยู่สองคนจะปลอดภัยคนหนึ่งจับหัวคนหนึ่งจับขานะครับแล้วก็ดึงไว้ลักษณะนี้เห็นไหมครับเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าไปเจอตัวใหญ่จริงๆก็อย่ามายุ่งกับเขาเลยนะให้โทรหาเชี่ยวชาญนะครับไปจับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆใจถึงจริงๆเจอตัวเล็กกว่านี้ท่านแข็งแรงจริงๆก็สามารถจับได้นะครับจับแบบไหนครับพอจับหัวได้ก็จับขาทันทีแล้วก็เหยียบตรงกลางลักษณะนี้เห็นไหมครับเขาจะรับเราไม่ได้แล้วก็หาคนมาช่วยเป็นงูที่ไม่มีพิษที่มีขนาดใหญ่และอันตรายพบเจอตัวใหญ่อย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาดครับชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเหลือมนะครับ
ท่านผู้ชมครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ตู้ให้อาหารปลาไป ให้อาหารปลาปิรันย่านะแห่งลุ่มแม่น้ำอเมซอน ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ย ข้างหลังของเรา ก็จะเป็นลุ่มแม่น้ำอเมซอนนะ ดูดิการให้อาหาร ให้การหยอดเหรียญ ทิฟฟานี่หยอดไปเท่าไหร่ มันจะหยอดทำไมเราฮะ เนี่ย พวกเนี้ย การให้อาหารปลาให้ถูกต้อง ปลาเยอะเลยอ่ะ ปลาเยอะเลย
ปลาแบบ ไม่ใช่ตัวใหญ่ด้วยนะ โห
ตอนนี้เราก็รอ รถไฟออก ไฟจะออกแล้ว เย้ อุ้ยอุ้ย
มานั่งตรงนี้ด้วย
จะรอดไหม จะรอดไหม ไฟออกแล้วเย้เย้เย้ ไฟออกแล้ว
จะถ่ายรูปถ่ายไหม
ไฟออกแล้ว
โทรศัพท์มัน
จะรอดไหม
เอ้า อายไหมอายข้างหลัง ก็คือมือเปื้อนนะคือไปจับอาหารปลา
รู้จักเหรอ
ทำเหมือนดาราไหมดารา คุณน้ำเปล่าคุณน้ำเปล่า
อะไรอ่ะ ไม่มี
โอ้ เป็นตัวนี้เลย
นี่ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่เรา พยายามถ่ายเก็บบรรยากาศ รอบๆของสวนสัตว์ อันนี้เป็นต้นเถาวัลย์อำไพนะเขาว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาขอเลขเนี่ยถูกตลอด ที่คนเขาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งกันเนี่ยเขามาขอกันที่ต้นไม้เนี้ย
มั่วเธอ
มั่วเหรอฮะ มั่วเหรอ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มาพามาเที่ยวสวนสัตว์ลพบุรีนะครับ ได้เพลงมาโอเคติดลิขสิทธิ์เอาเป็นว่าถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเราด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย